ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องควาญดลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับผม หญ้าใบข้าวนะครับ ขอบพระคุณออเดอร์นะครับ จากคุณแม่เล็กนะครับ วันนี้ แล้วก็คุณแม่สุชาติ แล้วก็คุณแม่สมคิดนะครับ ช่วยปิดให้นะครับผม ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผม บุญบารมีช้างสารปกปักรักษานะครับ มีคะแนนล้นเหลือนะครับผม นี่ก็พ่อใหญ่นะครับ หญ้ามัดใหญ่มากเลยครับวันนี้ เคี้ยวแบบเพลินเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แม่ท่านใดนะครับ สนใจสั่งหญ้านะครับ ควาญดลได้นะครับผม มีหญ้ามีอ้อยนะครับ หญ้าก็แปดมัด หนึ่งใบแดงนะครับ อ้อยก็สี่มัดนะครับ อ้อย พร้อมส่งนะครับผม พร้อมส่งโซนหมู่บ้านช้างนะครับผม โซนหมู่บ้านช้าง ชุมพลบุรีด้วยนะครับ หมู่บ้านช้างตากลางแล้วก็โซนชุมพลบุรีนะครับ มันจะเป็นบ้านขุนชัยทองนะครับผม บ้านเบงทราช บ้านแคนดำนะครับหมด อันนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่สีนะครับ พลายสีทับไทยนะครับ ช้างพ่อใหญ่ ครับ เราจะพาไปดูบารมียักษ์น้อยนะครับผม <coughs> กำลังกินน้ำอยู่ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูหนุ่มก้านยาวก่อน น้องปาล์มกำลังให้กินน้ำ เดี๋ยวกินน้ำเสร็จนะครับ แล้วค่อยกินหญ้านะครับ สองกองนะครับคุณแม่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ลงบ้านนิชาดานะครับ เมื่อกี้นี่กองที่สองครับ ส่วนหนึ่งก็ลงบ้านนิชาดานะครับ รอบนี้หญ้าสวยมากครับ มัดใหญ่ด้วย ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ ครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ คุณแม่เล็ก คุณแม่สุชาติ คุณแม่สมคิดนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็สีดอสิริมงคลนะครับผม วันนี้ก็ไปแห่บวชนาคมานะครับ แม่ท่านใดเนาะ หรือว่าท่านใดสนใจช้างแห่งาน ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ซุ้มแฟมิลี่ศรีทับไทยนะครับ ก็จะมีพ่อใหญ่นะครับ พลายศรีทับไทย พลายงาม แล้วก็สิริมงคลนะครับ ที่รับงาน คือว่ายังไง ตัวหลักๆ เนาะ ก็เชือกใหญ่เนาะ บารมีก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก็รับได้อยู่ แต่ว่ายังไม่โตเต็มวัยนะครับ แล้วก็จะเป็นพ่อใหญ่ แล้วก็โฮโดโอนะครับ สิริมงคลกับพลายงามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แม่ท่านใดสนใจสั่งหญ้าก็ เบอร์โทรก็ 093 059 1847 นะครับ 093 059 1847 นะครับผม ย้ำอีกรอบครับ 093 059 1847 นะครับ กินน้ำเสร็จแล้วบ่ โอ้ กินน้ำเสร็จแล้ว ไปดูบารมี อ๋อ กินน้ำเสร็จแล้ว ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆ นะครับผม ฝากร้านควาญดลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์นะครับ แชร์ไปให้แม่ๆ ด้วยนะครับ น้องปาล์มก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย โอ้
โอ้ บ่ทันได้ บ่ทันเข้าเลย
โอ้ ชุดใหญ่เลย บารมี โอ้ กวักกวักกวัก เย้ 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 โชว์อีก โชว์อีก
ครับเลย ครับเลย
โชว์อีก โชว์อีก เออ หิวแรง หิวแรงครับ ไม่ต้องบอกเลย เย้ เก่งมาก เก่งมาก เห็นหญ้า เห็นหญ้า วับเลย
ตาหน้าตั้งบารมีเอ้ย ตาโก้ย
เฮ็ดคือเนาะ กินคำใหญ่เลย โชว์ห้าขาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แม่ท่านไหนที่แวะเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีหญ้ามีอ้อยนะครับผม หญ้านี่สวยมากเลยครับ หญ้าช่วงนี้มัดใหญ่ยาว แปดมัดหนึ่งใบแดง อ้อยก็สี่มัดนะครับ หนึ่งใบแดงนะครับผม หวานเจี๊ยบ หน้าแล้งนี่ก็เนาะ หญ้าแห้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ